เสียงอ่านหนังสือเรื่องหัวข้อธรรมในคำกลอนและบทประพันธ์ของสิริวยาส โดยพุทธทาสอินทปัญโย ช่างหัวมัน จงยืนกรานสลัดทั่ว ช่างหัวมัน ถ้าเรื่องนั้น นั้นเป็นเหตุ แห่งทุกข์หนา อย่าสำออย ตะบอยจัด ไว้อัตรา ตัวกูกล้า ขึ้นเรื่อยไป อัดใจตาย เรื่องนั้นนิด เรื่องนี้หน่อย ลอยมาเอง ไปบวกเบ่ง ให้เห็นว่า จะฉิบหาย เรื่องเล็กน้อย ตะบอยเห็น เป็นมากมาย แต่ละราย รีบเขวี้ยงขว้าง ช่างหัวมัน เมื่อตัวกู ลู่หลุบ ลงเท่าไร จะเย็นเยือก ลงไป ได้เท่านั้น รอดตัวได้ เพราะรู้ใช้ ช่างหัวมัน จงพากัน หัดใช้ ไว้ทุกคน พุทธทาส อินทปัญโย